Yo what's up bro ไม่ได้เจอกันสักนานเลยเนาะ <laughs> ก็ต่างจากคลิปที่แล้วไปใช่ไหมที่ผมอ่ะเห็นยอดวิวของ เอ่อที่ประเทศฮาโลวีนไปใช่ไหมแป๊บนึง นะ ว่ามันต่ำกว่าไอคลิปที่ทำไปก่อนหน้านั้นอีกคือ Team Fortress สองตัว ที่จริงไม่ใช่ยี่สิบสองนะอย่าเข้าใจผิดนะผมขอโทษ ผมลงผิดนะฮะไปกดสองตัวนะ ซึ่งวันนี้วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนหาเงินในเกมนี้กัน ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว มันคือเกม ที่มีชื่อว่า G R G นั่นแหละตัวย่อผมเรียกแค่นี้จริงๆ คือมันเป็นเกมไม่มีคนน่ะ เออไม่ใช่ดิยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะเขาเคยมา เล่นเอาไว้ ซึ่งมันนานมากๆแล้วประมาณสามปีสามปี ประมาณสามปีห้าปีได้แล้วมั้งเท่าที่จำได้นะครับ น่าจะประมาณนั้น ซึ่งเกมนี้ปัจจุบันเนี่ยมีคนเล่นติดแค่หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะฮะ เพราะว่า เกมนี้ถือว่าตายไหมก็เกือบตายเลยหลายรอบเลย นะ เมื่อก่อนเคยเล่น ถูกวันที่สร้างนะฮะก็จะเป็น เออเดี๋ยวนะ สิบสี่ หนึ่งเดือนสี่เฮ้ยยังไงวะ เออเดือนที่หนึ่งวันที่สิบสี่ปีสองไม่ใช่ปีสองพันยี่สิบนะครับ ซึ่งมันนานมากตอนนั้นผมน่าจะเกิดแล้วแหละ นะแต่ผมไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นผมน่าจะเคยไม่แตะ Roblox หลายวันเลยนะแบบไม่เคยแตะเลย น่าจะจำได้ไม่เคยแตะแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วย แล้วก็ไม่ตามเทรนด์ ยูทูบเบอร์ท่านนั้นอีกทีนะฮะ ก็นานยาวนานเลย เนาะ ซึ่งตอนนี้เขากลับมาแล้วนะ กลับมาจริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะ วันที่อัปเดตนะฮะ ก็คือวันไม่กี่วันนี้เองนะ เดือนสิบเอ็ดปีสองพันไม่ใช่ดิ เดือนสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมอ่า คือวันนี้เนี่ยแหละ ที่กูเล่นอยู่เนี่ยบ้างเนี่ย ขอดูให้ นี่ทุกคน เนี่ย เดือนนี้ วันนี้เลย ใช่เขาอัปเดตวันนี้ อ่างั้นเรามาดูกล้องกัน กล้องเขาไม่รองรับนะฮะ นะ เหรียญตา เซิร์ฟเวอร์นะฮะ ซึ่งมีคนเล่นอยู่ประมาณเยอะอยู่นะ ถ้าใครไม่ใช่แฟนคลับนี่สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย เพราะว่าผมไม่ได้เจาะจงกับ คนที่เล่นเกมนี้บ่อยๆเท่านั้นนะฮะ ก็ก่อน ไม่ใช่ดิทุย พูดผิดนึงพอเดี๋ยวไม่ค่อยคุยกับใครเท่าไหร่ งั้นเราไปเล่นกันเลย แล้วผมจะมาสอนวิธีการหาเงินกันในวันนี้ด้วยนะฮะ หาเงินง่ายมากนะ มันง่ายมาก ทุกคนอาจจะไม่รู้เคล็ดลับนี้ มา งั้นก่อนที่เราจะไปดู ผม ก็จะให้ทุกคนดูตัวนี้ก่อนนะ หลายหลายรอบ นี่ อัปเดตก็คือผมอธิบายแล้วกันว่าอัปเดตทีนึงเนี่ยเยอะมันถือว่านานนะคือมันยาวมากตั้งแต่ปีสองตั้งแต่ห้าปีนู่นน่ะเขาตั้งตั้งแต่ห้าปีนู่นน่ะเออมันดังนะช่วงนั้นดังนะ เออยังไม่มีหมู่บ้านที่ใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่ใหญ่อย่างนั้นแล้วก็ไม่มีปืนด้วย ไม่มีปืนใครจำได้ไม่มีปืนนะ นะจริงๆนะเออ เออ แล้วก็ขอพูดอีกอย่างนึงนะฮะถ้าใครเข้าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วอัตราภาษีหนึ่งร้อยไม่สามารถหาเงินได้จริงๆนะให้ออกจากเซิร์ฟเวอร์นั้นอันนี้ผมไม่ได้แนะนำอะไรมากนะแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะเพราะว่า อัตราภาษีของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆมันก็ไม่มันก็ไม่ไอเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันเลยอะนะผมเจอภาษีหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอัตรามันสีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไอ้เหี้ยกูหาเงินไม่ได้เลย <laughs> หาเงินไม่ได้เลยจริงๆนะทุกคนนะผมผมพูดตรงนี้เลยแล้วก็ที่หายไปนานไปเรียนมานะฮะแต่เกมนี่ด้วยอ่ะก่อนงั้นก็ไปกันเลยนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะยาวนานมาสาม โอเคก็เข้าเกมมาแล้วทีนี้ก็ผมจะไม่เป็นการเสียเวลามากผมขอเข้าผมขอไปที่นี่เลยแล้วกันนะฮะนี่ประชาชน ฮะ ใครที่มีเงินยี่สิบห้าบาทนะหรือใครไม่มีก็ไปหาซะแล้วก็รีบไปสมัครเข้าพลเมืองแล้วกันนะไม่ใช่เข้าเป็นประชาชนนะฮะ นะเพื่อจะเป็นประชาชนอย่างดีนะดีนะไม่ต้องมีนะไม่ใช่มันถือปืนที่ไล่ยิงเข้าไปที่คนนะไม่เอานะ ผมคือผมก็ไม่อยากจะแนะนำหรอก ผมลืมไป ยังไงล่ะทีนี้ ด้วยการจุดด้วย กูแหลกว่ะดูนี่ก็แหลกเฉยเลย โอเคมา อ่ะเคล็ดลับของเราในวันนี้ทุกคนต้องเตรียมเอาไว้ก่อนนะหนึ่งเงินสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ที่อยู่ในเนี้ยในเกมเนี่ยนี่ใช่ชีวิตจริงนะชีวิตจริง เอาไปเติมได้เลยนะ เออนี่ สอง อัตราภาษีของ เซิร์ฟเวอร์นั้นๆต้องไม่เกินไม่ใช่ต้องไม่เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณหาเงินไม่ได้แน่นอนนะครับ นะ แล้วก็วิธีการหาเงินสามร้อยห้าสิบไม่ยากอะหาทำงานไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะได้สามร้อยห้าสิบนะ แล้วก็เราก็จะเดินไปเลยวิ่งไปเลยก็ได้ เห็นไหมไม่ต้องผมแนะนำว่าอย่าเช่าบ้านเลยดีกว่านะเช่าบ้านแล้วเนี่ย เจ้าของที่เขาจะมาเอาเงินเรานะผมไม่รู้เลยนะว่าเงินค่าที่มันเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เล่นนานมากกลับไปทีมาเล่นกันดิ แล้วก็ ข้าวต้องพร้อม ในการที่เราเก็บเกี่ยวอ่ะทุกคนอันนี้เลยทุยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วผมทำงานอะไรผมทำงาน ชาวไร่ฮะ นี่ซื้อเงินซื้อตรงนี้ฮะสามร้อยห้าสิบนะฮะ เราก็จะได้รถไถมารถไถเกี่ยวข้าว เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆฮะ ชิวๆฮะ เห็นไหม หาเงินได้ชิวๆ ไม่งั้นผมมีเงินเป็นหมื่นไม่ได้แบบนะ เห็นไหมตอนนี้เนี่ยนะ เห็นไหม เงินเนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้น อัตราภาษีของประเทศนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ากลางๆอ่ะสำหรับผม นะ แต่ทุกคนหลายคนบอก เอ้ย ทำไม ทำไมประเทศผม ทำไมเซิร์ฟเวอร์ผมมันต้องห้าสิบเลยครับพี่ คือมันแล้วแต่ อะไรวะ มันแล้วแต่ของเซิร์ฟเวอร์ของนั้นๆนะ หรือว่าราชาของประเทศ เอ้ย ของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะ ที่เขาจะทำตัวไม่ดีหรือทำตัวดี ถ้าทำตัวไม่ดีอาจจะกลายเป็นราชาที่ไม่มีใครเคารพ อันเนี้ยผมพูดจริงนะ และอาจจะถูกลอบสังหารได้ง่ายมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยทหารก็ไม่เอาไว้หรอกจริงๆ ในเกมนะ ชีวิตจริงไม่ดีนะ นะ ก็ประมาณนี้เลย คือ ทำตัวราชาทำตัวไม่ดี ก็โดนสังหารได้ง่ายนะ ถือว่าอัตราภาษีพุ่งสูงเกิน ก็โดนสังหารได้ง่ายเหมือนกัน รายได้ของเราจะดูได้จากตรงนี้ สิบห้าบาท สิบแปดบาทต่อวินาทีนะ ต่อนาที ต่อหนึ่งนาทีได้มั้งเนี่ย เห็นไหม มันแหลกๆนิดนึงนะ เรื่องนะ เปิด YouTube หรือเปล่าวะ ไม่ได้เปิดเลยนะ แต่มันน่าจะเปิดการอัดคลิปไว้มันก็เลยดีเลย อ่านะ นี่ฮะ เงินหาได้ง่ายสุดๆ เห็นไหม เงินหาง่ายไม่รู้ดิ เออ ทุกคน ผมขอพูดเลย ก็ถ้าใคร ถ้าราชันมันแจกเงินนะครับ ก็ถือว่าคุณโชคดีมากในเซิร์ฟเวอร์นั้น เพราะว่า จริงนะ ผมไม่เคยเห็นราชาที่แบบนิสัยดีอะไรวะเนี่ย แต่ว่าขึ้นอัตราภาษีสูง และแจกเงิน แจกเงิน ผมไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน นะ ก็เป็นการหาเงินอีกช่องทางหนึ่ง คุณหาเงินไม่ได้ คุณสามารถย้ายเซิร์ฟเวอร์ได้ โดยการ อ่า โทษทีนะฮะ ก็มา แล้วก็ถ้าอยากให้ข้าวขึ้นไวมากๆ ก็ต้องรอภัยพิบัตินะฮะ ภัยพิบัติก็คือภัยพิบัติน้ำท่วมนั่นแหละ ก็คือมันไม่สามารถจัดการข้าวได้ เพราะว่าถ้าจัดการข้าวเนี่ย เหมือน เหมือนเหมือนชีวิตจริงเลยทุกคนข้าวจะล้มตายแล้วก็ไม่มีอาหารให้ประชาชนกินประชาชนเยอะอดตายฮะแค่นั้นเลยนะ ไม่สามารถทำได้ก็คือมันจะสามารถ respawn ข้าวได้นั่นแหละ ง่ายๆเลยแล้วก็ข้าวที่เราเกี่ยวเนี่ยจะสามารถช่วยคนในเมืองในการกิน ในทรัพยากรได้นะคะ ส่วนไม้คนสามารถหาได้ด้วยในการตัดไม้นะ อธิบายมาขั้นสุดเลยนะเนี่ยผม เอาจริงเคยเล่นเกมนี้ประมาณหลายปีมาก ประมาณสองสามปีได้แล้วอะสามปีนั่นแหละแล้วก็เลิกเล่นไปเพราะว่ามีคนไม่นิไม่มีคนนิยมนะไม่มีคนนิยมในการเล่น นะ ไม่ตอนนั้นประมาณไม่กี่ขวบเองมั้งนะ ประมาณนั้นเลย อืม แล้วก็บอกแล้วที่ผมบอกไปต้นคลิปอะว่ามีการเอ่อ อัปเดตขึ้นมาใหม่แล้วก็จะมีการอัปเดตพรุ่งนี้ด้วยซึ่งเป็นของวันเสาร์อาทิตย์นะของวันอาทิตย์นั่นแหละ เป็นเหมือนซันเป็นเหมือนอัปเดตพระอาทิตย์นั่นแหละผมไม่รู้นะเพราะอะไรเหมือนกัน น่าจะกลับมาแล้วล่ะแบบนี้ มีคนบริหารอยู่นะ หาเงินได้เรื่อยๆเห็นไหม เงินน่ะมันไม่ต้องจำเป็นที่จะหาได้เรื่อยๆเราก็สามารถเผาผลาญมันได้เรื่อยๆเหมือนกันถ้าเราไม่ประหยัด นะ สมมติว่าอาหารตอนเนี้ยของเซิร์ฟเวอร์คุณอะประมาณหนึ่งร้อยบาท นะหนึ่งร้อยบาทแต่คุณไม่มีตังค์สักบาทเลย อย่างเงี้ยคุณสามารถหาเงินได้ไหมพี่ครับสามารถสามารถหาเงินได้ไหมหาได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วง นะหาได้แน่นอนหาได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับนอกจาก นั่น ก็แล้วแต่เราว่าจะหาเงินได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะขี้เกียจทำไม่ทำอะไรเลยหรือว่าไปตัดต้นไม้สร้างบ้าน ไม่ใช่ดิไม่ใช่สร้างบ้านดิ ซ่อมบ้านหาจับปลาอะไรประมาณนี้ช่วง สิ่ง เมื่อกี้ที่ผมพูดมาคือเงินทั้งนั้นเลยที่ผมหามาได้ ส่วนใหญ่นะ แล้วก็พิกัดที่จะซื้อรถเนี่ยมีด้วยนะ ก็คือห่างไปจากตรงเนี้ย ก็คือทางนู้นนะร้านซื้อรถจะอยู่แถวๆนั้นเนี่ย เห็นไหมเห็นรถไหมนั่นน่ะ จะมีร้านซื้อรถโผล่ขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะมีบอสด้วย ผมไม่รู้มีมานานยัง ก็ไม่เห็นเหมือนกันไม่เคยเห็นเลย เออแล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่ายูทูบเบอร์ท่านนั้นที่ผมพูดเนี่ยคือใครกันแน่ อ่าเดี๋ยวผมบอกเรื่องตรงนี้แล้วกัน อ่าขึ้นรถนะครับอ่านี่คือพี่คัชชานั่นเองนะครับ โอ้โหคนที่ไหนไม่รู้หมดพี่คัชชาเกมมิ่งนั่นเอง นะพี่เขาเนี่ยเป็นคนแรกเริ่มเลยมั้งที่เป็นคนไทยอ่ะ แล้วก็ทำคลิป แบบเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วน่าจะมีหลายคนน่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่พี่คนเดียวหรอกผมรับรองแน่นอน นะ พี่ผมเป็นคนแรกเลย ผมเป็นคนที่ดูพี่แกมานานมากๆ แล้วก็หาเงินในเกมเนี้ย ตอนเนี้ยก็หาเงินได้เยอะมาแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนผมมีเงินหลักร้อยเองนะ จริงๆนะ แต่ว่ารหัสก่อนหน้าเนี้ย สองอันก่อนประมาณสามสี่อันได้มั้ง เออ รหัสลืมนะ เหมือนมันโดนลบไปนานแล้ว อ๋อไงไฟล์มันโดนลบนะ แล้วก็ผมไปลบมันเพราะว่ามันผมนึกว่าทีแรกบล็อกมันสามารถเก็บเงินไม่ใช่เก็บไอเนี่ยรูปได้นะ ก็เลยเป็นแบบ ก็ประมาณนี้เลย เออเดี๋ยวผมไปพาทุกคนทัวร์ รถหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะ เดี๋ยวไปซื้อรถก่อน ไม่ต้องซื้อหรอกวิ่งเอาเลยก็ได้เพราะผมขี้เกียจใช้เงินฟุ่มเฟือยนะ ทุกคนนะสงสัยว่าเออมีเงินตั้งพันมึงตั้งใจมันเป็น ไอ้นี่ประหยัดจังว่าอยากจะใช้ชีวิตจริง มึงรู้ไหมช่วงนี้ เบื่อกับบุคคลที่ใช้อัตราภาษีหนึ่งร้อยมาก ทุกคนต้องเข้าใจจากผมตรงนี้ด้วยผมก็เจอ พี่กระชาก็เคยทำด้วยมั้งอัตราภาษีหนึ่งร้อย หาเงินไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ เว้ยนะ ไอ้เราก็งงตอนแรกว่าหาเงินไม่ได้เพราะอะไรกัน ขอเข้าหน่อย มา เฮ้งั้นเดี๋ยวพาไปดูร้านปืนกันดีกว่าจะได้ดูพิกัดด้วยแล้วก็วิธีการสังหารราชาทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วการ พี วี พี นั่นเอง อ่ะ รูปปั้นตอนนี้ยังไม่เคยเห็นเลย นี่ฮะร้านปืนฮะจะยงแค่ส่วนคนที่เขาจะใช้ปืนตรงนี้ในการก่อคดีในแบบนี้เท่านั้น ไม่ได้เชื่อมโยงกับภายนอกนะหมายถึงว่าจากการล่อราชานั่นเอง นะ หรือว่าเอาไปยิงช่วยทหาร ยิงบาบาเลียนช่วยทหารก็ได้อันนี้มีประโยชน์กว่า นะ จะมีปืนสั้นปืนพกราคาห้าพันอะไรประมาณนี้ ปืนพกอ่ะมันแพงนะคุณ ถ้าถามว่าแพงไหมก็แพงอันเนี้ยห้าร้อยส่วนในสองนี้ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย อ่ะ มีอะไรเพิ่มมาหลายอย่างมากทุกคนผม คือมันดีกว่าแต่ก่อนแล้วอ่ะ มันดีกว่าแต่ก่อนเยอะมากมากคนมันเยอะมาก ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามีนานหรือยังแต่น่าจะมีประมาณไม่กี่วันนี่เองเนี่ย หรือวันเนี้ย นะ เนี่ยหัวน้ำ เรามาอ่าน ทุกคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ก็คุณก็สามารถมาเล่นตามผมได้นะเดี๋ยวผม จะแปะ เอ่อ รูปเอาไว้ให้ จะ search จี อาร์ จี ก็ได้ประมาณเนี้ย จี อาร์ จี ก็ได้น่าจะได้เหมือนกันเดี๋ยวผมลอง search ดู อ่ะ อาร์ จี หรือว่าแบบจะตามมาเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ นะผมจะเขียนชื่อ เอ่อ ไว้ตรงหน้าคลิปเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมทำปกติผมทำรูปไม่ค่อยดีว่าล่ะ ทำรูปทีไรแม่ก็เละทุกรอบเลย คือผมไม่เคยที่จะใช้รูปประมาณที่ว่า ไม่เคยแต่งรูปแต่งรูปไม่เป็นเลยฮะ นะคนต้องเข้าใจส่วนนี้ด้วย อาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ใช้ เอ ไอ ถ้าใช้ เอ ไอ มันส่วนใหญ่ถ้าใช้รูป เอ ไอ ผมกลัวว่า เอ ไอ สามารถเคลมผมได้ และทุกคนอาจจะนึกว่าผมใช้ เอ ไอ ในการตัดต่อ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ใช้ตัดต่อคือ CapCut หมดเลยที่ไม่ใช้ เอ ไอ เอ ไอ ผมไม่ใช้หรอกครับ จะใช้แค่รูปงานเท่านั้น เพื่องานโรงเรียนนะ งานบ้านการบ้านของโรงเรียนอะไรประมาณนี้ก็ใช้อยู่นะงั้นก็จบการหาเงินโดยใช้ฟาร์มเครื่องฟาร์มข้าวหรือรถไถนั่นเองฮะ นะ คลิปนี้ใช้แค่รถไถก่อนเดี๋ยวหารูปถ่ายก่อนนะคะ นะ ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปในวันนี้ ขอบคุณครับ